นะอ่ะ
ค่ะ
อิงฟ้าค่ะวันนี้หลายคนเป็นห่วงเลยดูเหมือนไม่สบาย
เออ
<laughs> ใช่ก็ยังไม่ได้หายไข้ดีเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในระยะที่แบบแพร่เชื้อได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่มันยังตกค้างอยู่ก็อาจจะมีแบบผลข้างเคียงอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ consult กับคุณหมอหรือยังคะว่าเป็นอะไรยังไงพี่ฟ้า
นิดนึง <laughs> เป็นเยอะเลยค่ะก็เป็นไข้หวัดใหญ่กับอะไรนะ RSV หรือ RVS อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ
พร้อมกันควบกันเลยเหรอลูก
ควบค่ะรวบเลยก็เลยอาจจะส่งผลกับ การหายใจของเราที่ไปซ้ำรอยเดิมกับที่เคยเป็นปอดอักเสบอะไรเงี้ยค่ะใช่
โอ้อันนี้เป็นเพราะ
แล้วมัน เอฟเฟกต์อะไรยังไงบ้างตอนที่เราเป็นหนักๆเลยอะ
ก็เหนื่อยง่ายค่ะก็รู้สึกเหมือนการทำงานของปอดเรามันก็จะต้องเหมือนต้องใช้ระยะเวลาในการ reboost นิดนึงเหมือนกลับไป return ใหม่ตอนที่เป็นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นค่ะ
เกี่ยวกับการโหมงานหนักไหมคะเนี่ย
ก็อาจจะด้วยแต่ตอนที่เป็นปอดอักเสบคราวนั้นก็คือเหมือนเราถ่าย ช่วงถ่ายซีรีส์แรกๆแล้วเจอ smoke แล้วเราไอแรงจนปอดมันฉีกอะไรเงี้ยก็เลยต้องรักษาให้แบบพังผืดมันเกาะกัน
อ่า
อ่า
แต่ตอนนี้ก็คือเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่แค่พอเรามาเจอไข้หวัดแล้วมัน
ต้องคอใช่ไหม
ลงช่วงปอดช่วงอะไรของเราก็เลยมีช่วงหนึ่งที่ในประวัติศาสตร์ของหนูเลยล่ะที่ได้หยุดประมาณ6วัน
อืม
ติดกัน
เป็นเพราะว่าป่วย
ป่วย
ป่วย
ไม่ได้ว่าหยุดไปเที่ยวอะไรนะคะป่วย
ไม่ได้เที่ยวเลย
เออคือชีวิตนี้อิงฟ้าต้องป่วยถึงได้พัก
อาจจะมีช่วงสิ้นปีค่ะที่ขอไว้ล่วงหน้าว่าแบบว่าอยากไปแบบทำสวยนั่นนี่นั่นมั่งไปเที่ยวมั่งอะไรเงี้ยค่ะก็มีล็อกไว้แล้วค่ะ
อ่า อ่า แล้วอย่างพอเรายังยิ่งทำงานอย่างนี้อยู่อะเรายังคิดว่ามันก็จะสะสมทำให้มันไม่หายขาดสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
จริงๆหมอก็อยากให้พักอะไรเงี้ยค่ะก็อันไหนที่เราสามารถแบบขอเบรกได้ก็มีช่วงตอนที่เป็นก็ยกกองไปเยอะเหมือนกันค่ะสองเรื่องเลยที่แบบต้องยกออกไปก่อนอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็กลับมาทำงานได้ปกติแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆก็คงต้องคุยกับเขา เป็นอย่างเป็นทางการขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่
คุณหมอสั่งห้ามอะไรเป็นพิเศษไหมคะว่าต้องรักษาตัวเองยังไงให้ boost energy กลับมาอย่างเงี้ย
จริงๆให้คอยเช็คอาการเรื่อยๆค่ะช่วงตอนที่เป็นก็คือถ้าสมมติว่ามีไข้ขึ้นสูงจริงๆต้อง admit ด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นควบคู่กันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
โอ้โอ้
พอดีว่าเหมือนเราก็ดูแลอย่างดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะกินยาด้วยอะไรด้วยก็ไม่ได้ไข้ขึ้นสูงมากค่ะ
อ่า อืมมาเจอดึงมาเจอแดดมี
อืม
อืมอืมอืม
วูบวูบวาบไหม
เกือบ
แล้ววันนี้ต้องออกสเต็ปด้วยนะ
เมื่อกี้เกือบแล้วเหมือนกันแล้วใส่สูทด้วยแบบโอ้โหแต่ว่าพอแก้วแม่แก้วมีจริงแหละ
เออ เออ
แต่เห็นก็ทำงานเต็มที่เมื่อกี้แบบ
อืม
เออเต้น
เต้นกระจายเลย
ใช่ก็อยากให้มันแบบ take เดียวผ่านเราจะได้แบบไม่ต้องถ่ายหลายรอบอะไรเงี้ยค่ะก็เต็มที่อยากให้คนดูมีความสุขเพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็น comedy ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออสปิริตมันขนาดไหนบางคนชมว่าโอ้ทำไมสปิริตเรามันต้องขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูว่ามันก็มาพร้อมกับความคาดหวังทุกอย่างเลยเพราะคนเห็นว่าแบบพอเป็นเราเขาก็อยากเห็นเวลาเราผลงานของเราไม่ว่าจะเป็นด้านไหนหนูก็ไม่อยากทำให้เขาแบบผิดหวัง อยากทำออกมาให้ดีที่สุดก่อนเรามองย้อนกลับไปจะได้ไม่แบบไม่เสียดายอย่างซีนเมื่อกี้นี้ก็คือถ้าเราแบบมานั่งดูตอนที่มันฉายไปแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันไม่เต้นแรงกว่านี้วะหรืออะไรเงี้ยไม่อยากให้มันเกิดกับความรู้สึกแบบนี้ก็เลยก็ทำให้เต็มที่ไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แฟนคลับว่าไงบ้างคะตั้งแต่เห็นป่วย
ก็เป็นห่วงค่ะเขาก็เป็นห่วงตามสไตล์แบบบะหมี่มั่งตามสไตล์แบบ
อืม
สวายอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ส่งกำลังใจให้เราดีบางทีก็มีแบบว่ามีการ train ให้กำลังใจเราก็มีโอกาสได้ไปเห็นอะไรก็รู้สึกแบบมีกำลังใจในการทำงานในทุกๆวันค่ะ
อ่าอย่างมีเกริ่นแล้วว่าปลายปีจะมีแผนไปทำสวย
เออ
มีบ้าง
สวยอยู่แล้วยังจะต้องไปทำอะไรเพิ่มอีกคะพี่ฟ้
จริงจริง
มันจะเข้า31แล้วอะเนาะเราก็เลยแบบว่า
า
อยากแบบ <laughs> อยากแบบไปนิดนึงแต่ยังไม่ได้มี plan ว่าจะทำอะไรแค่คิดไว้ว่าแบบ
เออ
เราใช้ร่างกายใช้หน้าเรามาหนักอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยมีหยุดยาวก็อาจจะดูอะไรที่เรารู้สึกว่าสามารถแก้ไขจุดด้อยของเราที่เวลาเราไม่แต่งหน้ามันก็จะมีบ้างเราจะเห็นชัดอะไรเงี้ย
อ่า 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 อันนี้จะเป็นจิ้มหรือว่าขึ้นเขียงเลยที่ plan ไว้
ยังไม่แน่ใจเลยค่ะแต่จิ้มมันน่าจะมีแน่ๆ <laughs> แต่ขึ้นเขียงนี่เดี๋ยวอาจจะต้องแบบ
เออ
ดูอีกทีหนึ่งค่ะ
จริงๆด้วยความที่คนก็จะมองว่าเราเนี่ยหน้าเรามันเข้าที่เข้าทาง perfect แล้วพอไปทำอะไรเพิ่มอ่ะเขาก็แอบกังวลไปล่วงหน้าว่าแบบว่าเฮ้ยพี่ฟ้าเดี๋ยวมันจะ
อืม
เปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือว่า
ยังไงหรือเปล่า
อ
ยังไง
อะไรอย่างเงี้ยเรามีความกังวลในส่วนนี้บ้างไหมคะ
ืม ในการทำหนูคิดว่าต้องโครงหน้าเราต้องไม่เปลี่ยนต้องไปก็คืออยากทำที่อาจจะมีคุยปรึกษาก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนไม่รู้ว่าเราไปทำมาแต่ว่าดูดีขึ้นอย่างเงี้ยใช่ใช่ก็อาจจะเป็นลักษณะนั้นไปแต่อาจจะไม่ได้เห็นว่าเหมือนแบบเฮ้ยกลับมาเป็นอีกคนนึงเลยอะไรก็คงน่าจะไม่ใช่อย่างนั้น
อ่า อ่า อืมอืม อ่า อ่าฮะอันนี้อาจจะเป็นเกาหลีเหรอคะหรือว่ายังไงที่เล็งไว้
อืม ยังไม่รู้เลยอ่ะยังตัดสินใจไม่ถูกเลยค่ะ
อือฮึ เอ้ามันมีประเทศอื่นที่เราเล็งอีกเหรอส่วนใหญ่คนก็จะมุ่งไปเกาหลี
ก็ไม่เกาหลีก็ไทยแหละค่ะคิดว่าใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คือหมอไทยก็เก่งมากๆ
อ๋อ
อืม
อ่า
แต่หมอเกาหลีก็น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องคิดอีกทีหนึ่งใช่ค่ะ
อ่า อ่าแล้วเรื่องของโหงวเฮ้งล่ะกลัวเปลี่ยนไหม
เออ
หน้าเราอันนี้มันทำเงินมาไม่รู้กี่ร้อยกี่ล้านร้อยล้านเท่าไหร่แล้วเนี่ย
<laughs> กลัวกลัวเปลี่ยนกลัวเปลี่ยนแต่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งไม่แน่ก็อาจจะแค่เหมือนแบบไปให้วิตามินผิวไปทำให้หน้ามันใสขึ้นหรืออะไรขึ้นอะไรแค่นี้ค่ะอาจจะคิดดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าก็คิดเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันอะไร
เออ
หรือ
เงี้ยค่ะ
เวลาจะทำอะไรแบบนี้ต้องขออนุญาตบอสหรือปรึกษาไหมคะ
ว่าจะเป็น
ขอแล้วค่ะขอเรียบร้อยแล้วก็มีการแจ้งไว้เรียบร้อยว่าถ้าเราอาจจะทำก็อาจจะบอกเขานะอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ ให้เป็นลักษณะไปทำแต่เราไม่ได้แบบห้ามโปรโมทห้ามอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะเชิง
อืม แสดงว่าปลายปีก็ งดรับงานยาวหรือเปล่าคะ
เป็นช่วงที่เขาอยากให้เราพักด้วยค่ะก็เราเอาช่วงที่พักนั่นแหละถ้าเรามี
อืม
plan ที่จะ ทำสวยอะไรเงี้ยก็จะ
ตั้งใจนานแค่ไหนพี่ฟ้าที่เราจะหยุดพัก
2 อาทิตย์ค่ะ
อ๋อ
แล้วกลับ
นาน
ก็ถือว่า
มา
ที่สุดเท่าที่เคยหยุดมาหรือเปล่าคะ
ยาวที่เออ
ใช่ใช่ค่ะกลับมาก็ถ่าย Lady B เลย
โอ้โห
ใช่ Lady B ก็อาจจะได้เห็นเราในรูปแบบใหม่
อ่า
ต้อนรับใหม่เลยอะไรเงี้ย
อ่า เดี๋ยวไปรอลุ้นกัน
รอติดตามกันเนาะว่าจะเป็น
อ่า
ใช่ใช่ค่ะ
ยังไง
ถามถึงเรื่องที่เป็นกระแสตอนนี้หน่อยเกี่ยวกับเรื่องการบริจาค
ค่ะ
อ่ะปกติเราเป็นคนชอบบริจาคให้มูลนิธิอะไรต่างๆนี้บ้างไหมคะ
ต่างๆไหม
ประจำประจำค่ะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ออกมาพวกบอกเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่ส่วนมากหนูจะไปทางสัตว์มากกว่า
อ่า อ่า
สั ตว์มากกว่ามูลนิธิสัตว์พิการบ้างหรือว่า สัตว์ใหญ่บ้างอะไรเงี้ยค่ะใช่
กับมูลนิธิที่เป็นกำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้พี่ฟ้ายังไม่เคยบริจาคใช่ไหมคะ
หนูยังคล้ายๆคล้ายๆว่าอาจจะเคยแต่นานมากแล้วแต่ว่าไม่ได้ประสงค์ออกนามอะไรตอนที่ทำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็นานมากๆแล้วแหละ
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างนี้ขึ้นอะมันทำให้หลังจากนี้เวลาเราจะบริจาคอะไรให้กับมันจะคิดมากขึ้นไหมหรือมันจะมีการตั้งคำถามเอ๊ะอะอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่ฟ้า
มันต้องคิดมากขึ้นไหมอืม
จริงๆหนูเริ่มคิดเยอะตั้งแต่ตอนเรื่องวัดแล้ว
อืม
อ๋อ
พอเราเริ่มเห็นกระแสเรื่องการทำบุญกับวัดแล้วมันไปเชิงพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มคิดเยอะในการที่จะทำอะไรเราหนูก็จะมีทีมหลังบ้านแอดมินก็คือจะให้เขาแบบทำการบ้านช่วยดูด้วยว่าแบบว่ามูลนิธินี้โอเคไหมโอเคไหมอะไรเงี้ยก็ต้องมีการดูให้มากขึ้นแล้วก็ ไม่รู้สิหนูไปทางสัตว์ซะส่วนใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็จะเห็นเลยว่าทำจริงแล้วเขาให้จริงอะไรเงี้ยค่ะ
พอเห็นข่าวแบบนี้มันเกิดแบบมันช็อกไหมพี่ฟ้าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเงินที่เราบริจาคมันไปถึงปลายทางจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ช็อกนะ มันก็เสียความรู้สึกแหละ ถ้าเอาจริงๆ ถ้าเรามานั่งมองย้อนดูก็คือ เวลาเราตั้งใจจะช่วยใครสักคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งแล้วมันไม่ถึงเขาอย่างเงี้ย มันก็เราก็นอยเหมือนกัน เพราะว่าทรัพย์กำลังที่เราช่วย มันก็เป็นทรัพย์ที่เราหามาด้วยเงินสุจริตอ่ะ การที่อยากจะช่วยคนให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วไม่ถึงมือหรือไม่ได้รับการช่วยเหลือจริง ๆ หรือว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันก็เสียความรู้สึกแหละ อืม
คิดยังไงกับประโยคที่เขาชอบพูดแบบว่านักบุญทุนคนอื่นอะไรอย่างนี้
ก็มีแหละในสังคมไทยเราก็มีแหละเพียงแต่ว่า เราจะรู้หรือไม่รู้แค่นั้นเองค่ะหนูว่าจริงๆในสังคมไทยเราก็เห็นกันเยอะยิ่งปัจจุบันนี้คือยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันอาจจะด้วยความที่โซเชียลมันแรงอ่ะคนเราเวลาทำอะไรคือทุกอย่างมันเร็วมาก ชาวเน็ตก็เร็วมากเหมือนกันเวลาจะทำอะไรก็คิดพิจารณานิดนึงใช่ค่ะสุดท้ายก็ทำดีมันก็ได้ดีแหละแต่ว่าสุดท้ายถ้าเราทุจริตหนูว่าความลับมันก็ไม่มีในโลกอยู่ดีอะ
ค่ะ อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าคนไทยใจดีเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเวลามีอะไรก็พร้อมช่วยตลอดหรือว่าบริจาคตลอดอะไรเงี้ยพี่ฟ้ามองมุมมองนี้ยังไงบ้าง
ถ้ามองในแง่ดีมันก็ดีอ่ะมันก็ไทยสยามอ่ะมันเป็นเมืองของความแบบความ
อืม
อบอุ่นความรักความรักสามัคคีการช่วยเหลือกันถ้าเราทำให้มันดีมันก็ดีแต่ถ้าเรามองในมุมหนึ่งก็คือหลังจากนี้การใจดีของเราก็อาจจะต้องคิดหรือว่าดูให้รอบคอบมากขึ้นนิดนึง ว่าสิ่งที่เราจะให้หรือสิ่งที่เราจะช่วยเหลืออะไรเงี้ยมันถูกตรวจสอบอย่างถูกต้องหรือยังอะไรเงี้ยเป็นไปได้ก็คือ อย่างฟ้าเองถ้าเป็นไปได้ถ้าเราไปทำเองได้ด้วยหรือมีโอกาสได้เห็นได้ด้วยก็จะดี
อย่างเมื่อกี้ฟ้าบอกว่าอย่างคลับคล้ายคลับคลาว่าเหมือนเคยทำให้กับมูลนิธิที่เป็นข่าวอยู่ตอนเนี้ยพอเรามันคลับคล้ายคลับคลาเนี่ยมันคิดไหมว่าแบบ กัง ไม่ติดใจอะไรใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราก็ถือว่าให้แล้วให้เลยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ติดใจให้แล้วให้เลยไปเลยค่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหนูแบบ เพราะเคยแบบเคยชื่นชมด้วยแหละเคยชื่นชมเขาเป็นไอดอลด้วยนะว่าแบบเฮ้ยชอบที่แบบว่า
อ่า
เขาช่วยคนเขาลุยเขาดูเป็นคนจริงอ่ะ
อ่า
ก็แอบนิดนึงแหละ
เสียใจหรือผิดหวัง
เสียความรู้สึกมากกว่า
อืม ค่ะประมาณนี้เนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวย้ายไปอีกโล
อินเสิร์ต